แต่พี่พลอาจจะเป็นคนรุ่นเก่ามั้งแต่เป็นคนรุ่นเก่าที่เข้าใจเด็กรุ่นใหม่นะครับแต่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเราไม่ได้ต่อต้าน
ค่ะ
เราก็ไปตามกระแสอัปเดตตัวเองไปเรื่อยๆว่าเทรนด์เป็นยังไงเทรนด์ในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
นะครับแล้วก็คือถามว่าเราต้องทำทุกอย่างตามเทรนด์ไหมบางอย่างก็ไม่ทำถ้าเผื่อสมมุติว่ามันดูเด็กเกินอายุหรือว่ามันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ตัวเราพี่พลไม่มาเต้นไม่ไม่มาทำอะไรแน่นอนเพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเราให้คนรักเราในมุมอื่นละกันต้องบอกก่อนในโลกของออนไลน์ที่เป็นพวกโซเชียลแพลตฟอร์มไม่ได้เป็นตัวพี่พลเลยพี่พลเป็นคนที่เล่นโซเชียลแพลตฟอร์มส่วนตัวนะครับน้อยมากเช่นว่า ไอ จี ของตัวเองหรือ Facebook ของตัวเองหรืออะไรเงี้ยน้อยมากแต่ทุกวันนี้เราเล่นโซเชียลมีเดียในแง่ของการเป็นงานอย่างเดียวเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเป็นคนสาธารณะคนก็จะชอบรู้ความเคลื่อนไหวของเราว่าตอนนี้หน้าเขาเป็นยังไงเขาอ้วนเขาผอมเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอัปเดตเราเป็นยุคๆนะครับแต่พี่พลอาจจะเป็นคนรุ่นเก่ามั้งแต่เป็นคนรุ่นเก่าที่เข้าใจเด็กรุ่นใหม่
อืม
นะครับแต่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเราไม่ได้ต่อต้าน
ค่ะ
เราก็ไปตามกระแสเหมือน TikTok เนี้ยพี่พลอาจจะเป็นคนรุ่นแรกๆเลยที่เล่น TikTok แต่ TikTok เนี่ยพี่พลเล่นเพราะผู้บริหารมาชวนให้เล่นนะครับนะฮะตอนนั้นที่เขาเป็นคนดู channel ของเรื่องพวก entertain อะไรเงี้ย
ค่ะ
มาบอกว่าช่วยทำหน่อยเถอะช่วยทำหน่อยเถอะในวันที่คนยังไม่เล่น
ค่ะ
เราก็เล่นตั้งแต่วันนั้นเราถึงมีโอเค follower ที่โอเคเยอะจำนวนหนึ่งแต่ก็คือว่าแต่ถ้าเกิดในรูปแบบของคอนเทนต์ที่มันไม่ใช่เราเช่นพี่พลไม่มาเต้นไม่ไม่มาทำอะไรแน่นอนเพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเราให้คนรักเราในมุมอื่นละกันนะครับในมุมที่เป็นคอนเทนต์เนื้อหาหรืออะไรเงี้ยจะเป็นกลุ่มเล็กๆหรืออะไรมันก็มีอ่ะจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ก็คือพี่พลมีความรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่กับการเป็นตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น
ค่ะ ค่ะแล้ว
ง่ายง่ายที่สุดครับ
ระหว่างรังสรรค์เมนูกับรังสรรค์คอนเทนต์อันไหนยากกว่ากันคะพี่พล
มันเป็นตัวเดียวกันเลยเพราะคอนเทนต์ของพี่พลคือเมนู
อืม
คอนเทนต์ของพี่พลคือเมนูเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดสมมติไม่ทำอาหารมันก็เป็นคือเคล็ดลับเรื่องในครัวเคล็ดลับเรื่อง
อืม
ingredient ทั้งสองอย่างง่ายสำหรับพี่พลเพราะพี่พลฝึกตัวเองมาอย่างนั้นนะครับทุกวันนี้ที่ทำรายการอาหารมาเป็นเป็นสิบสามปีสิบห้าปีเขียนสคริปต์เองหมดเพราะว่าคนอื่นก็เขียนให้เราไม่ได้เพราะคนอื่นไม่เข้าใจ
อืม
นะครับทุกวันนี้ที่เวลาไปประชุมกับข้างนอกให้ผู้จัดการบริษัทอะไรไปลูกค้าก็ไม่คุยด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคนทำอาหารไม่เป็นเขาก็จะไม่เข้าใจตัว Product ตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนทำคอนเทนต์เองเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องยากเพียงแต่ว่าเราก็ต้องอัปเดตตัวเองไปเรื่อยๆว่าเทรนด์เป็นยังไงเทรนด์ในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
นะครับแล้วก็คือถามว่าเราต้องทำทุกอย่างตามเทรนด์ไหมบางอย่างก็ไม่ทำถ้าเผื่อสมมุติว่ามันดูเด็กเกินอายุหรือว่ามันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ตัวเรา
ตอนนี้โลกของอาหารใน
ครับ
TikTok กว้างขนาดไหนบ้างคะ
พี่พลว่า TikTok มีเรื่องทุกเรื่อง ถ้าเกิดสมมติใน TikTok นะครับ แต่เราอาจจะมองว่า รูปแบบของการนำเสนอมากกว่า อาหารจานเดียวกันที่พี่พลลงใน Facebook ลงใน YouTube ลงในทีวี แต่พอมาอยู่ใน TikTok การตัดต่ออาจจะเป็นลักษณะคนละจังหวะกัน หรือว่าอาจจะมาเพิ่มเอฟเฟกต์หรืออาจจะมีการพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยครับที่แตกต่างเข้าไปเลยเท่านั้นเองนะครับ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่แปลกมาก เวลาที่เราทำเมนูสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับแล้วพี่พลลงในทุกแพลตฟอร์ม
อืม
แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยไม่เหมือนกัน บางแพลตฟอร์มได้ใน บางเมนูได้ในหนึ่งแพลตฟอร์ม อีกมาอีกหนึ่งแพลตฟอร์มไม่ได้ละ แปลกมากเป็นของที่ที่แปลก
อืม
คือ TikTok เนี่ยเหมือนอันที่เมนูที่คนชอบเยอะๆ ก็จะไม่เหมือนอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง
อืม
มันไม่มีสูตรตายตัวเลย แล้วบางทีพอพี่พลก็มองว่าอ๋อคนที่แบบนั่น TikTok ชอบแบบนี้เองเหรออะไรเงี้ยพยายามจะทำซ้ำความสำเร็จก็ไม่เกิดขึ้น มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ว่าปัจจัยของมันก็ก็มีความรู้สึกเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆแหละ ส่วนเสียงตอบรับที่เป็นไวรัลหรืออะไรเงี้ยมันพี่พลมีความรู้สึกว่าความเป็นไวรัลมันสร้างไม่ได้ มันอาจจะสร้างได้ในการที่คุณรู้สึกว่าอุ้ยแบบนี้เป็นไวรัลแล้วคุณไปก๊อปปี้เขา คุณก็ไม่มีทางได้เหมือนต้นฉบับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ ของความบังเอิญมั้งซึ่งมันก็กำหนดไม่ได้ครับ